สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพัชพรบุญคงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิตยาแตงแก้วค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็จะมานำเสนอ Paper Soil การแปรรูปกระดาษเหลือใช้เป็นดิน เพื่อปลูกหญ้าแพงโกลาในการส่งเสริมการเลี้ยงโคกระบือในอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
Bioconversion of waste paper into soil for growing Pangolin grass to encourage cattle farm in Pichai District, Uttaradit Province. ค่ะ ที่มาของนวัตกรรมนะคะ เนื่องจากคนไทยมีการใช้กระดาษเฉลี่ยปีละ สามจุดเก้า ล้านตัน โดยการผลิตกระดาษ หนึ่ง ตัน จำเป็นต้องใช้ต้นไม้ถึง สิบเจ็ด ต้นในการผลิต หนึ่ง ครั้ง รวมถึงการใช้ทรัพยากรน้ำและกระแสไฟฟ้าในการผลิตอีกด้วย และยังมีการปล่อยของเสียที่เป็นสารเคมีในการฟอกกระดาษค่ะ ซึ่งคนส่วนมากใช้กระดาษเพียง หนึ่งถึงสอง ครั้ง แล้วก็นำไปทิ้งหรือขาย ทำให้ไม่คุ้มค่ากับทรัพยากรที่สูญเสียไป พวกเราจึงเล็งเห็นและได้ปรึกษาคุยกัน และได้ทำการสำรวจ การใช้กระดาษของบุคลากรภายในโรงเรียนพิชัย พบว่ามีกระดาษเหลือใช้เป็นจำนวนมาก และมีอีกหนึ่งวิธีที่พวกเราคิดค้นก็คือการนำกระดาษเหลือใช้มาแปรรูปเป็นดิน หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า paper soil ค่ะ จากที่กล่าวมาพวกเราจึงได้คิดค้นหาวิธีการนำกระดาษเหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด จึงเกิดเป็นนวัตกรรม การแปรรูปกระดาษเหลือใช้เป็นดินในการปลูกหญ้าแพงโกล่าเพื่อส่งเสริมการเลี้ยงโคกระบือในอำเภอพิชัย
ระบบชลประทานตำบลของเราไม่มีนะครับ ก็เลยต้อง อาศัยอาอาชีพเสริมนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการทำปศุสัตว์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัวควายนะครับ ชาวบ้านส่วนใหญ่จะมีอาชีพ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อเป็นการแปรรูปกระดาษเหลือใช้ให้เป็นดินให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด สอง เป็นการส่งเสริมการเพาะปลูกหญ้าแพงโกลาให้เป็นอาหารของโคกระบือ สาม เป็นการสนับสนุนการใช้ดินในการทำเกษตรกรรมในพื้นที่ที่ขาดแคลนน้ำ สี่ เพื่อขยายพื้นที่ทางเกษตรกรรมให้มากขึ้น ห้า เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชน คุณสมบัติ หนึ่ง การแปรรูปกระดาษเหลือใช้เป็นดินให้มีประสิทธิภาพมากได้ สอง ดินจากการแปรรูปสามารถใช้ทดแทนดินเพาะปลูกได้ สาม มีสารอาหารและความชื้นที่หญ้าแพงโกล่าต้องการต่อการเจริญเติบโต สี่ นำความรู้ไปเผยแพร่และสามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนค่ะ
หลักการและขั้นตอนการทำงาน หนึ่ง สำรวจสภาพแวดล้อมที่เป็นปัญหาทางการเกษตร ในอำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ และจัดทำแบบสอบถามเรื่องการใช้และการแปรรูปกระดาษในรูปแบบ Google Form สอง ศึกษาค้นคว้าและรวบรวมข้อมูล เกี่ยวกับปัญหาที่พบในท้องถิ่น และระดมความคิดจัดทำนวัตกรรมที่สามารถส่งเสริมเกษตรกรรมในพื้นที่ที่ขาดแคลนน้ำได้ คือการแปรรูปกระดาษเป็นดิน จากนั้นหาข้อมูลเกี่ยวกับสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช และหาสารบางชนิด ที่จำเป็นในกระบวนการการแปรรูปกระดาษเป็นดิน สาม ดำเนินการทดลองแปรรูปกระดาษเป็นดิน จากนั้นตรวจสอบคุณลักษณะและคุณสมบัติ โดยการปลูกพืชแพงโกล่า แล้วนำมาเปรียบเทียบระหว่างดินที่เราแปรรูปขึ้นกับดินที่มีอยู่แล้วในท้องถิ่น วิเคราะห์ผล สรุป และพัฒนาการแปรรูปกระดาษเป็นดินให้มีประสิทธิภาพตามความต้องการของท้องถิ่น สี่ ส่งเสริมให้เกษตรกรนำดินที่แปรรูปได้ไปปลูกพืชชนิดอื่นๆ เพื่อสร้างอาชีพและสร้างรายได้
สิ่งใหม่ ๆ ที่เข้ามาแล้วช่วยลดต้นทุนในการผลิตของการปศุสัตว์ของนายอินเนี่ยค่ะ เราอยากจะให้ต้นทุนของเราเนี่ยต่ำลงเพื่อที่จะขายกระบือออกได้มากขึ้น
ประโยชน์และคุณค่าของผลงาน เป็นการนำกระดาษเหลือใช้มาแปรรูปเป็นดิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุด อีกทั้งเกษตรกรยังสามารถปลูกพืชในพื้นที่ที่ขาดแคลนน้ำได้อีกด้วย ผลผลิตที่ผลิตได้ยังสามารถสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนและเกษตรกรได้อีกด้วยค่ะ
พวกเราเชื่อค่ะว่าจากการแปรรูปกระดาษเป็นดิน และสามารถปลูกได้จริง
เป็นการคืนความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ธรรมชาติได้อย่างยั่งยืน วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ